หน่วย ต้นไม้ที่รัก สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนปฐมวัยพาเพลิน เด็กๆ สังเกตไหมคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง ต้นไม้ที่รักนะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าต้นไม้คืออะไร ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่ง มีลักษณะแตกต่าง กับมนุษย์หรือสัตว์ มีรูปแบบการดำรงชีวิตที่แตกต่างออกไป ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถขยับเขยื้อน เคลื่อนตัวไปทางไหนได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้นไม้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างด้วยกันนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ต่างมีส่วนประกอบ มีอวัยวะ ส่วนสำคัญที่ช่วยในการดำรงชีวิตนะคะ ต้นไม้ก็เช่นกัน ต้นไม้ก็มีส่วนประกอบที่สำคัญในการดำรงชีวิตเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบ เป็นผล เป็นราก ลำต้น และดอกไม้ค่ะ ต้นไม้มีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมด ห้า ส่วนนะคะ เรามาทบทวนส่วนประกอบกันอีกครั้งนะคะ ใบไม้ ผล ราก ลำต้น ดอกไม้ค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ต้นไม้ให้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการให้ร่มเงาบังแดด เป็นที่พักพิง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ สามารถนำผลมารับประทานได้ เป็นแนวป้องกันการเกิดน้ำท่วม เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เนื่องจากที่บริเวณรากที่ดูดซับน้ำและแร่ธาตุเป็นที่กักเก็บน้ำไว้บริเวณผิวดินค่ะ การดูแลรักษาต้นไม้ก็มีหลากหลายวิธี ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงาม และอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เรามาดูกันค่ะ เราสามารถดูแลรักษาต้นไม้ได้ด้วยวิธีไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน การพรวนดิน รอบๆต้นไม้ การใส่ปุ๋ยเป็นอาหารให้ต้นไม้ได้ดูดซับนะคะ การถอนวัชพืช ทิ้งอยู่สม่ำเสมอ ก็เป็นการดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราได้เรียนรู้ประโยชน์ และการดูแลต้นไม้ของเราไปแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราต้องเรียนรู้โทษของการตัดไม้ทำลายป่าด้วยนะคะ โทษของการตัดไม้ทำลายป่า มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะโทษของการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน หรือที่เรียกกันว่าสภาวะเรือนกระจกนะคะ ทำให้โลกของเราร้อนมากขึ้น และมีมลภาวะ มีมลพิษมากขึ้นค่ะ หน้าดินพังทลาย ส่งผลต่อชาวนาและการเกษตร ทำให้ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ปลูกข้าวไม่ได้นะคะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ เนื่องจากเราไม่มีป่าคอยกักเก็บน้ำไว้แล้ว น้ำก็จะท่วมไหลหลากลงมาสู่บ้านเรือนของผู้คนค่ะ และนอกจากโทษของการตัดไม้ทำลายป่าจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์แล้วนั้นของผู้คนค่ะ และนอกจากโทษของการตัดไม้ทำลายป่าจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์แล้วนะคะระบบนิเวศของป่า สัตว์ป่าก็ได้รับความเสียหายนะคะ ไม่มีบ้านอยู่ พืชพันธุ์อาหารก็หายไปหมด ทำให้พืชพันธุ์อาหารของสัตว์ที่สัตว์จะใช้ในการกินเพื่อดำรงชีวิตก็ไม่มีแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักกันไปแล้วนะคะหวังว่าเด็กๆจะรักต้นไม้และดูแลต้นไม้เพื่อโลกของเราเพื่อตัวเราด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย